รดน้ำสวนผักกันจ้าพี่น้อง อากาศร้อน เติมน้ำให้อ่างบัวอ่างปลา อ่างนี้ก็มี เนี่ยพี่น้อง ปลาออกลูกหลายแล้ว ผักสะระแหน่ โอ้ย อันนี้บักพริก ปลูกไว้จั่งซี้ก็เป็นหมากเนาะ <laughs> ให้มันสดชื่น ให้มันสดชื่น สิร้อนก็ร้อนได้ล่ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปทางพุ้น โอ้ย แหม สวนผักน้อยๆ พริกดกดก หดให้พื้นมันเย็นพี่น้อง พื้นนั่นมันเป็นพื้นปูนมันถืกอากาศมันนี่มันถืกความร้อนอะมันก็ร้อนแรงมันก็เฮ็ดให้กะหล่ำเราเฉา เราต้องรด รดน้ำหลายหลายนี่เห็นบ่ รดรดไปจั่งซี้มันก็ไหลออก <laughs> ต้องเบิ่งต้องเทใส่ในกระถางนำเดะจ้ะ เพราะอันใบมันบานบานน่ะนะ เดี๋ยวมันสิบ่อันนี้ให้ เดี๋ยวมันสิบ่ลงฮอดราก แต่ละมื้อละวันบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง พาชมแต่ผักนี่ล่ะ งามบ่ ใกล้สิพอนึ่งแล้วเดะจ้ะ จักหน่อยก็สินึ่งใส่ปลาผัดใส่หมูไปซั้นล่ะ ห่อแล้วเด้อ ผู้ใดบอกว่าคันผักกะหล่ำห่อสิให้เงินร้อยหนึ่งเอามาเด้อ เอามาเด้อ บัดนี้เด้อ ห่อแล้ว บักพริกก็ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ย ถูกน้ำ ดอกกำลังเป็นใหม่ ถ้าน้อยน้อยจั่งซี้ก็จับช่อแล้ว จับหมากมันแล้วจ้ะ งามบ่พี่น้อง พอได้กินอยู่เด้อจ้ะ มื้อแลงก็สิเก็บเอานี่ละ นำหมู่นี้ละ ไปหาเฮ็ดแนวกินพี่น้อง พาชมยามมื้อแลงจ้า มื้อนี้มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้า ฝากเป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อจ้าพี่น้อง